เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผมสกล สุนทรวาณิชย์กิจผู้แทนราษฎรของชาวรังสิตคลองหลวงสวนพริกไทยจังหวัดปทุมธานีพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับนับตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 2560 ประกาศใช้เราทุกคนต่างรู้ดีว่าความล้มเหลวของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดแต่มันคือการออกแบบอย่างจงใจเพื่อสกัดกั้นและบั่นทอนอำนาจของประชาชนครับ ท่านประธานครับกกต.ก็เป็นหนึ่งในองค์กรอิสระที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจหลักคืออำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการดังนั้นกฎหมายกำกับดูแลกกต.จึงต้องอยู่ในชั้นรัฐธรรมนูญ แต่ทุกคนในประเทศไทยทราบดีครับว่ากกต.ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาการทำงานมาโดยตลอด ผมเชื่อว่าความทรงจำในการเลือกตั้งปี 62 ยังคงแจ่มชัดในความรู้สึกของพวกเราทุกคนครับ ในวันที่กกต.ได้นำวิธีการคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อสุดพิสดารมาใช้จนทำให้พรรคเล็กพรรคน้อยที่ไม่มีใครรู้จักได้มีที่นั่งในสภาทั้งที่คะแนนเสียงที่ประชาชนมอบให้ยังไม่ถึงเกณฑ์เลยด้วยซ้ำขอสไลด์ด้วยครับ ในการเลือกตั้งปี 62 ครับกกต.ได้นำวิธีการคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อโดยอ้างอิงจากคำอธิบายของคณะกรรมการการร่างรัฐธรรมนูญที่มีความซับซ้อนมาใช้ในการคำนวณครั้งนี้ขอสไลด์ถัดไปด้วยครับ ทำให้มีพรรคการเมืองที่มีคะแนนไม่ถึงเกณฑ์จำนวนสสต่อราษฎร1คนได้รับเลือกตั้งมากถึง10พรรค และทำให้บางพรรคมีที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรน้อยกว่าจำนวนสสพึงมีที่คำนวณได้ก่อนที่กกต.จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการครับ ผลคือทำให้เกิดการพลิกขั้วในการจัดตั้งรัฐบาล จากตอนแรกที่คำนวณกันแล้วว่าจะเกิน250เสียงถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรวมเสียงกับพรรคอนาคตใหม่และอีกหลายๆพรรค แต่พอกกต.คำนวณใหม่ออกมาแล้วกลับได้น้อยกว่า250เสียงครับ ก็เลยได้พรรคเล็กไปรวมกันแล้วเกิดรัฐบาลประยุทธ์2ขึ้นมา สุดท้ายกกต.ก็บ่ายเบี่ยงไม่เปิดเผยสูตรคำนวณนั้นออกมาให้ประชาชนได้รับรู้ เห็นไหมครับว่ารัฐธรรมนูญที่เขียนไว้อย่างไม่รัดกุมจนทำให้เกิดช่องว่างในการตีความ จนเปลี่ยนขั้วการจัดตั้งรัฐบาลจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ทรยศเสียงของประชาชนและมันทำให้ประเทศไทยที่ผ่านมาเสียหายมากขนาดไหนครับขอสไลด์ถัดไปครับ นอกจากเรื่องสูตรการคำนวณแล้วครับเรายังเห็นความบกพร่องของกกต.อยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการทำงานที่ไร้ซึ่งความเป็นมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการกำกับการลงคะแนนเสียงที่เข้มงวดจนกลายเป็นสาเหตุของบัตรเสียจำนวนมหาศาล ท่านประธานครับกกต.กำหนดวิธีการลงคะแนนเสียงการทำเครื่องหมายที่ถูกต้องคือการทำเครื่องหมายกากบาท และต้องทำในช่องหลังเบอร์ผู้สมัครเท่านั้นและจำนวนกากบาทไม่เกินที่กำหนดครับ บางคนที่เข้าไปลงคะแนนเสียงไม่เข้าใจกาพลาดแล้วก็พลาดไปเลยทำให้เกิดบัตรเสียจำนวนมากมายมหาศาล1 ล้านใบ2 ล้านใบของบัตรเสียไม่ใช่จำนวนที่น้อยๆนะครับท่านประธาน ขอสไลด์ถัดไปครับ แม้ว่าในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เปิดช่องให้มีการตรากฎหมายในระดับพระราชบัญญัติประกอบเพื่อให้กกต.สามารถจัดให้มีการลงคะแนนเสียงโดยวิธีการอื่นที่ไม่ใช่บัตรเลือกตั้งได้เช่นเครื่องลงคะแนนหรือระบบเลือกตั้งอิเล็กทรอนิกส์แต่กกต.ก็ไม่ใช้และปล่อยให้มีบัตรเสียอยู่เป็นจำนวนมากในทุกการเลือกตั้งครับขอสไลด์ถัดไปครับ หรือในการเลือกตั้งอบจ.ครั้งล่าสุดนะครับปี 68 นะครับกกต.ก็ได้ทำสิ่งที่ทำให้ประชาชนทั้งประเทศงงครับนั่นคือการกำหนดให้วันเลือกตั้งเป็นวันเสาร์ซึ่งเป็นวันทำงานปกติของประชาชนในหลายภาคส่วนครับทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์เพียง 58.45% ลดลงตั้ง 4.4% จากปี 63 คิดเป็นจำนวนคนประมาณ 1.2 ล้านคน ปัญหานี้เกิดจากการที่กกต.กลัวว่าจะไม่สามารถจัดการเลือกตั้งและนับคะแนนได้เสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ 45 วัน ซึ่งทราบอยู่แล้วล่วงหน้าถึง 4 ปีว่าต้องมีการจัดการเลือกตั้งดังกล่าวแล้วทำไมไม่หาวิธีการรับมือครับ แต่ที่น่าเจ็บปวดไปกว่านั้นคือบทบาทในการป้องกันและปราบปรามทุจริตการเลือกตั้งที่กกต.ดูเหมือนจะไร้ประสิทธิภาพอย่างสิ้นเชิงขอสไลด์ถัดไปครับ ในแต่ละการเลือกตั้งเราได้ยินข่าวต่างๆเรื่องการซื้อเสียงและการใช้กลไกของรัฐอย่างโจ่งแจ้งแต่สุดท้ายแล้วกกต.กลับเอาผิดใครไม่ได้เรากลับว่าประเทศนี้ไม่มีการทุจริตเลือกตั้งเกิดขึ้นเลยทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคนรู้เห็นและสัมผัสได้ด้วยตัวเอง ท่านประธานครับเหตุใดกกต.จึงสามารถทำงานได้โดยที่ไม่ตอบสนองหรือไม่เกรงใจประชาชนได้ถึงขนาดนี้ ปัญหาทั้งหมดครับที่ผมได้กล่าวไปในข้างต้นไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของตัวบุคคลแต่มาจากโครงสร้างที่บิดเบี้ยวของรัฐธรรมนูญปี 60 ที่เป็นเสมือนเชื้อร้ายกัดกินประชาธิปไตยครับขอสไลด์ถัดไปครับ เริ่มตั้งแต่ที่มาอันบิดเบี้ยวของกกต.ครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้มอบอำนาจผูกขาดให้สวซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนกลับมีอำนาจเด็ดขาดในการชี้ขาดตัวบุคคล7คน ที่จะมาเป็นกกต.และยังสร้างกลไกที่ทำให้สวสามารถเขี่ยคนออกได้อย่างง่ายดายหากแคนดิเดตคนใดถูกปัดตกไปแล้วก็จะหมดสิทธิ์เข้ารับการคัดสรรอีกต่อไปครับ เมื่ออำนาจการตัดสินใจสุดท้ายอยู่ที่สวทั้งหมดแล้วเราจะมีคณะกรรมการสรรหาไว้ทำไมครับกลไกเช่นนี้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่ากกต.ไม่ได้มีความเป็นอิสระอย่างแท้จริงเพราะใครที่สามารถควบคุมสวได้ก็ย่อมสามารถควบคุมการเลือกกกต.ได้ใช่หรือไม่ เมื่อเปรียบเทียบกับรัฐธรรมนูญปี 40 และ 50 นะครับที่กำหนดให้สวซึ่งส่วนใหญ่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เป็นผู้ให้ความเห็นชอบและมีกลไกถ่วงดุลที่ชัดเจนกว่ามากเหตุใดรัฐธรรมนูญปี 60 ถึงให้สวที่มีความยึดโยงกับประชาชนน้อยลงแต่กลับมีอำนาจในการผูกขาดมากขึ้นชี้ขาดว่าใครจะเป็นกกต.นี่คือการลดทอนอำนาจของคณะกรรมการสรรหาและอำนาจของประชาชนอย่างชัดเจนครับ นอกจากนี้ในรัฐธรรมนูญ 40 และ 50 ประชาชนยังมีสิทธิ์เข้าชื่อถอดถอนกกต.ได้ หากมีการกระทำที่ส่อไปในทางทุจริตแต่รัฐธรรมนูญ 60 ได้ตัดกลไกถอดถอนที่เชื่อมโยงกับประชาชนนี้ออกไปอย่างสิ้นเชิงให้ปปช.ฟ้องเท่านั้นซึ่งปปช.ก็ถูกแต่งตั้งโดยสวอีกอันนี้ผมขอตอบคำถามผู้อภิปรายท่านที่แล้วนะครับ เอาสไลด์ลงได้ครับ ท่านประธานครับดังนั้นเมื่อประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการคัดเลือก และไม่มีอำนาจในการถอดถอนกกต.ไม่ว่ากกต.จะตัดสินใจเรื่องนี้ขัดต่อความรู้สึกของประชาชนหรือปล่อยให้เกิดการทุจริตเลือกตั้งขึ้นอย่างโจ่งแจ้งเพียงใดกกต.ก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจ หรือรับผิดชอบต่อประชาชนเลยแม้แต่น้อย เพราะอำนาจสูงสุดในการแต่งตั้งพวกเขาไม่ได้มาจากประชาชนแต่มาจากกลไกที่ถูกออกแบบมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะครับ จากเหตุผลทั้งหมดที่ผมได้นำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการทำงานที่บกพร่องในทุกมิติ ปัญหาเรื่องที่มาที่ขาดความยึดโยงกับประชาชนและการขาดกลไกการถอดถอนโดยประชาชนล้วนสะท้อนให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญปี 60 ได้สร้างองค์กรอิสระที่ไม่เป็นอิสระจากอำนาจที่มองไม่เห็นและไม่สามารถอยู่ภายใต้การควบคุมของประชาชนได้เลยแม้แต่น้อย เมื่อปัญหาทั้งหมดเกี่ยวพันกันอย่างซับซ้อนการแก้รายมาตราจึงไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เท่านั้นที่จะแก้ปัญหาทั้งหมดนี้ได้ไปพร้อมกัน เพื่อให้เราได้กกต.ที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริงและออกแบบการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างโปร่งใสมีประสิทธิภาพและสะท้อนเจตจำนงของประชาชนอย่างแท้จริงครับผมจึงขออภิปรายสนับสนุนให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่โดยวิธีการที่มีความยึดโยงกับประชาชนและคืนอำนาจให้กับประชาชนครับขอบคุณครับ